ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับช่อง JAKUNG TV ครับผม วันนี้ผมก็จะมาไม่ได้เล่นแมกกระโดดสบลิกิกอสมล็อกก็เก่งบลอแมงมาบลอปเปงก็เงี้ยก็เงี้ยชีวิตเธอมึงเอายกอัลบั้มมาเลยดีกว่า <laughs> โอ้ไปแล้วสมองกูเนี่ย <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันครับผมผ่อนคลายด้วยการผ่อนคลายด้วยแบบกระโดดมาเอาชีวิตรอดกันนะผม เป็น EP ที่1หรือเปล่าไม่รู้แน่ใจ ก็ถ้ามีก็อาจจะเป็น EP 6ของ Minecraft แต่เป็น EP แรกของเอาชีวิตรอดนะ ก็ถ้าพร้อมอย่างถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าชอบช่องผมนะครับจะไม่พลาดที่ก็ไปของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยเดี๋ยวเข้าแมปสร้างแมปแป๊บหนึ่งปอลอแคสติวัล Castival normal shit นี่ก็ starting map บน shit แบบนี้ก็แล้วกันเนาะก็ตัดไปที่ในเกมครับผมปุ๊บปุ๊บตอนนี้กลับมาในที่เอาชีวิตรอดสมาลิงกิงกองสมาลองกองแกงอะไรเงี้ยพอแล้วพอแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับโอ้โหมีแต่ต้นโอ๊กเคมีแต่ต้นเลยแบบต้นแบบอ่อนๆอ่อนๆน่ะไม่รู้เป็นไงกูสร้างกองครับยังไงกอไปลูกใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่ากองคำสร้างยังไงประเด็นอ่ะก็ตัดต้นไม้รอก็แล้วกันเจอต้นโอ๊กกันในนี้มาต่อไปครับผมต่อไปต่อไปยาวไปยาวไปเย็นเอาซะดีเจมาเลยทีเดียวโอ้กูคิดเลยว่าสมองกูไปแล้วเนี่ยสมองไปแล้วหนึ่งอัตราเฮ้ยเรียบร้อยฮะได้ต้นหนึ่งแล้วได้จะเอาไก่จ้ามึงมาทำไมไม่งั้นโดนกูไปไก่ย่างภูผาแต่ไปโดนไม่เสียบโอ้โห มึงมาหากูเพื่ออะไรจะโดนจะทำไก่แยกคุกเข่าเลยสัส โอ้โห ขออภัยในคำหยาบครับผม รีบๆขอให้ผู้ตัดไอ้ตรงอะไรวะ ไอ้ตรงขั้นตอนก่อน intro เปิดคลิปอะ intro เปิดคลิปอะให้มีแบบคำเตือนเลยนะว่า อะไรวะ แบบนั้นไม่รู้แหละให้มีคำเตือนน่ะเพราะว่าเรามีคำหยาบพอสมควรนะ ต่อไป เพิ่งตัดมานานได้แค่14อันโอ้โหว้าว เรียบร้อย โอ้โห ขอโทษนะครับไปเต็มมากี่ก่อนจะมาลองของแก จุดติดลิขสิทธิ์เอาคลิปเหลี่ยม พอไม่ต้องร้องดีกว่าเอามาเอาซักยกอัลบั้มมาทีเดียวอะ โอ้ นึกว่ากูไป cover เพลงนี่มันเราก็แข่งไอ้เหี้ยเราสะพอเลยสัตว์ โอ้โห พอแล้วไปแล้วสมองกูเนี่ย ถ้าสมมติมีใครตอนนี้ปีนี้มีคนแบบเพิ่งทำ YouTube มาใหม่นะครับก็แบบ อยากทำ YouTube อ่ะคือสมมติมีคนอยากทำ YouTube ปุ๊บผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน ที่อยากทำ YouTube เลยอย่างเงี้ย ผมเป็นกำลังใจให้ สู้ๆนะครับเพื่อ อะไรวะ เพื่อ ทำคลิปต่อไปแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผม มีคนคอยกำลังให้กำลังใจแต่กูอะสายหัวร้อนโนหนึ่งในกระโดด part ที่5ใครยังไม่ดู part ที่5ช่วยก็ไปดูที่ได้ที่ช่องผมนะครับ JaKunG TV นะครับพิมพ์ให้ถูกนะครับถ้าพิมพ์ไม่ถูกก็ไม่เจอครับโอ้โหจะพูดทำไมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพอให้นะ J เจอ J แล้วนะ ตัว J J พิมพ์ใหญ่ A K พิมพ์ใหญ่ U N G พิมพ์ใหญ่ ตัวอีกคนตัวระหว่างกลางอะตัวภาคระหว่างอ่ะต้องเป็น ตัวระหว่างกลางอ่ะมันจะเป็นไอ้นี่มันจะเป็น ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะตัวระหว่างอ่ะ อย่างเช่น J พิมพ์ใหญ่นะ แล้วก็ A พิมพ์เล็ก K พิมพ์ใหญ่A พิมพ์ U พิมพ์เล็ก N พิมพ์เล็ก G พิมพ์ใหญ่ แล้วก็เว้น แล้วก็ TV พิมพ์ใหญ่หมดเลย กูมาได้ไหมครับแต่กูมาสอบภาษาอังกฤษมาเนี่ย <laughs> โอ้โห รอให้ครบ64อันก็ดีกว่า แล้วค่อย จบคลิปนะยังไม่ได้สร้างบ้านที่อะไรเลย โอ้โห ขาดที่นอนอะไรอีกไงประเด็นน่ะ คือเราก็อยากมีคนมาช่วยแบบช่วยคราฟไอ้กล่องคราฟด้วยนะ เพราะเราทำกล่องคราฟไม่เป็นด้วยประเด็นน่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าคราฟกันยังไง แป๊บนะแป๊บนะ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วไม่ต้องคอมเมนต์นะไม่ต้องคอมเมนต์แล้ว จำได้แล้วจำได้แล้ว อู้ โอ้รวยเหมือนรวยอ่ะแค่นี้พอแล้วก็ตัวอื่นจุ๊บ จุ๊บ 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 แล้วก็สร้างต้นไม้ปึ๊บ ปึ๊บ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 20อ่ะแค่นี้พอได้แล้วเว้ยกล่องครับโง่ๆที่กูมีมา โอ้โห ต่อไปก็หา แร่ต่อดีกว่าเอ๊ะ กูเจออะไรบางอย่างวะแป๊บนึงแป๊บนึง ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอะไรวะ กด Subscribe ช่องผมนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยยังไม่จบคลิปเลย <laughs> จะรีบไปไหนเนี่ย ต่อนะต่อนะ <laughs> จะรีบปิดคลิปไปไหนเนี่ยยังไม่เอาชีวิตรอดเพียงแรกเองปะโถต้องเปิดตัวสักหน่อย นี่อยากใครอยากเห็น skin เราบ้างไม่ค่อยมาเห็นมันนะเดี๋ยวผมทำให้นะครับ อยากเห็นใช่ไหม สีเป็นมาสตริงอ๋อ อะไรวะไม่รู้อะไรอ่านไม่ออกอะไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยประเด็นเนี่ยลูกกูจะสอนเพื่ออะไรวะ นี่ ตรงนี้แหละ ผมเอง นี่ สวัสดีครับ ผมนี้อยู่นี่อยู่นี่ครับ skin ประจำตัวผมเองนะครับ ช่องผม ช่องผมเอ้ย เดินไปไปเดินมาอ่ะทำอะไรวะ สวยปะล่ะ สวยปะล่ะโธ่ ทำเป็นเก่งทำเป็นเก่งห้าวมากใช่ไหม ไอ้สัสเลย ปรับไปที่เดิมดีกว่า ตรงวิดีโอ First person เรียบร้อยฮะ skin ผมเท่ไหมครับ ถ้าเท่ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม ก็ถ้าจบเอาจบดีกว่า เพราะว่าคือเปิดคลิปเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ไม่ค่อยเป็นกำลังใจของผมนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เมื่อรวยอ่ะ มีกล่องค้าสัก 14 ใบ โอ้โห เกิน <laughs> มีกล่องค้าตั้ง 14 ใบก็จะทำได้ไหมล่ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย